คุณกำลังคุยแฟ้มเนี่ย ในประกอบแฟ้มมี5องค์ประกอบผมไม่รู้นะวัน ใน5องค์ประกอบถ้าเราใช้มันเป็นไม่ใช่ใช้หมดนะ ใช้ให้เป็นใช้กับใครใช้ตอนนั้นใช้เรื่องอะไร แฟ้มคือตัวเปิดใจและปิดการขายอยู่ในแฟ้มทั้งหมดใช่หรือไม่ ถ้าเราใช้มันไม่เป็นคุณก็เหมือนถือสมุดหรือถือกระดาษไปเฉยๆบางครั้งเอามาทำไมว่าเกะกะรู้สึกไหม แต่ถ้าเกิดวันไหนคุณใช้มันเป็นคุณจะตีแฟ้มวันไหนลืมแฟ้มคุณต้องย้อนกลับไปเอาแฟ้มก่อนคุณไปไม่เป็นเลยจริงไหมอ่ะ ให้คิดถึงเรื่องนี้ ใครชอบร้องเพลงบ้าง คุณรู้จักคาราโอเกะไหม
โอ้
เมื่อก่อนคาราโอเกะเนี่ยมันคาราโอเกะมันมาจากญี่ปุ่นมันชื่อมันบอกอยู่แล้ว นะคาราโอเกะเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีนะ ที่ผมชอบร้องเพลงเนาะสมัยก่อนเราต้องมีหนังสือเพลงเราต้องจำจริงไหมจำคนเมื่อก่อนเลยแม่นทั้งคลีแม่นทั้งเนื้อไหลเลย ไม่กังวลเลยเพราะมันใช้ความจำแต่ว่าเนื้อต้องไปดูจากหนังสือ หรือไม่ก็ฟังเอาถูกไหมครับ แต่พอมีคาราโอเกะผมถามเรื่องหนึ่งต่อไปพี่แม่นไหมพี่แม่นแล้วมันเกิดความประมาทขึ้นมาทันทีเลยว่าไม่เป็นไรขอให้มีคาราโอเกะฉันร้องได้เพราะฉันฟังมาเยอะแต่เนื้ออาจจะลืมก็ได้แต่ไปดูคาราโอเกะมันก็เท่ากับเห็นแล้วก็ร้องได้เลยแต่ยกตัวอย่างนะ เพราะฉะนั้นแฟ้มเหมือนกัน ถ้าคุณคนจะล่าใจใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเปิดแฟ้มเอาแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเนื้อหาในการใช้แฟ้มเนี่ย คุณจะเปิดแฟ้มแล้วคุณก็เหมือนคาราโอเกะต่อให้มีถ้าคุณไม่เคยร้องไม่เคยฟังอ่ะคุณคิดว่าคุณจะเข้าคีย์มันนะ คุณจะรู้ว่าสัญญาณตรงนั้นควรจะคุยเรื่องอะไรจริงไหม คล้ายๆกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประมาทก็คือคนตาบอดเขาทำไมรู้ว่า แบงค์อะไรเป็นแบงค์อะไรแต่เราทำไมตาดีเราไม่เคยสังเกตเลยว่าแบงค์เนี่ยมันไม่เท่ากันหรอก แล้วเวลาทอนเงินเรายังพลาดกันนะแบงค์ไหนเป็นแบงค์ไหนตาดีนี่แหละ แต่คนตาบอดไม่เคยพลาดเลยแล้วตาบอดแปลกไม่ชอบขายหวย แล้วคุณก็ชอบไปถามว่ามีเลขนี้ไหมเลขนั้นไหมเขามองไม่เห็นหรอกนะเขาเอามือลูบๆแล้วเขาจะบอกบางครั้งเขาไม่เอามือลูบเขารู้เลยอันนี้ไม่มีแล้วนะเป็นหมดไปแล้วจริงไหม ใครซื้อหวยบ้างใครซื้อลอตเตอรี่บ้าง จริงไหมใครซื้อคนตาบอดไหม
เออ
ไม่คุณคิดว่าคนตาบอดรู้เรื่องที่ผมพูดอย่างนี้ไหม
รู้
ผมก็เลยจะบอกว่าเขาใช้อะไรครับ
สัมผัส
สัมผัสความจำแล้วก็ประมาทไม่ได้เพราะเขาต้องใช้สมองใช้การสัมผัสแล้วก็ใช้การลูบอ่ะเขาเรียนมาแบบนั้น มันมีเขาไปเรียนเขาจะมีวิธีการว่าตัวไหนคือตัวไหนเขาจะเรียนมาดูแบงค์เนี่ยผมเคยไปถามเขา ผมเนี่ยแหละคนหนึ่งเลยไปถามตาบอดว่าคนตาบอดว่าพี่มีเลขนี้ไหมตอบพี่ทันทีไม่มีถ้าเป็นผมเนี่ยอาจจะแซวอ๋อไม่มีตามองไม่เห็นว่ามีไม่มี เขามาถามคนตาบอดมีเลขนี้ไหมจริงไหมเขาก็ไม่พูดมารยาทกันเขาขายไม่ได้จริงไหมไม่ผมก็พูดให้มันตลกเฉยๆผมบอกเอ้าไม่มีตากูตาบอดมาถามกูได้ไงมีไม่มีมันก็แหกตาเลยนี่ถ้าเป็นแบบสนุกสนุกถูกไหม นะครับต้องพูดอย่างนี้ขายได้ไหมเพราะเผื่อมีการชกกันตรงนั้นจริงไหมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นบอกว่าอ้าวเอาแฟ้มไปดูเองสิว่ามีอะไรดีบ้าง แหกตาดูสิอ่านไม่เป็นเหรอใช้อย่างนี้ได้ไหมพี่ไปเอาแฟ้มไปเปิดบอกว่าเฮ้ยทีนี้เป็นคู่มือดีมากนะไม่ต้องรู้เรื่องหรอกเพราะในแฟ้มมีเอาไปถึงให้ลูกค้าดูเลยได้ไหม ได้แต่มันได้แค่ระดับหนึ่งมันไม่ได้เข้าใจของเราใช่หรือไม่
ใช่
ผมถามนิดนึงถ้าไม่มีคนอธิบายแผนคุณดูแผนคุณเข้าใจแผนไหม
ใช่
สินค้าดีมากสรรพคุณเยอะแยะมากมายพอคุณเห็นราคาคุณจะซื้อมันไม่หยกถึงเนี่ย
ไม่
จริงไหมผมต้องบอกว่าขนาดฟังด็อกเตอร์สารพัดด็อกเตอร์ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกมันยังรู้สึก มันบอกเราไปว่าเนี่ยขนาดดีขนาดไหนกินแล้วสวยผู้หญิงผู้ชายกินแล้วไม่แก่กินแล้วแข็งแล้วก็แรงดีบางครั้งยังคิด ซื้อไม่ซื้อดีนะใช่หรือไม่ ยังกังวลเลย นอกจากไม่ไหวแล้วจริงๆไม่มีทางเลือกเอาก็เอาวะจริงไหม ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเราจำเป็นต้องควบคุมมันหรือมันควบคุมเรา อย่างไอ้คู่มือเนี่ยเราต้องควบคุมมันหรือมันควบคุมเรา ควบคุมก็ไปเราต้องรู้ทุกเรื่องที่เราถืออยู่ไม่ใช่รู้แค่บางเรื่องนะ แต่ใช้แค่บางเรื่องเวลาไปทำงานจริงไหมครับคุณจะบอกว่าโอ้ยพี่ใหญ่บอกมันมีครบไปถึงก็ใส่หมดก็ครบเลยคุณคิดว่าใช้ชั่วโมงครึ่งจบไหมไม่จบไปคุยลูกค้าอะไร ดูนะครับสัญญาณการเปิดใจเนี่ยที่การใช้แฟ้มผมกำลังพูดถึงทั้งหมดเนี่ยขมวดภาพรวมคนที่รับหัวข้อคีย์ไว้และจำวิธีการที่ผมพูดเนี่ยนะมันคือ scope รวมของแฟ้มมันคือมันมีครบหมดเลยตอบข้อสงสัยการเปิดใจการปิดการขายสัญญาลูกค้ามาจากหน้าไหนเนี่ยอยู่ในที่ผมกำลังพูดนี่คือ Key Five Success ก็คือใช้แฟ้มเนี่ยแหละเป็นตัวสร้างเป็นรูปธรรมในการทำให้คนที่ถือแฟ้มที่เข้าใจแฟ้มมั่นใจในการนำเสนอโอเคไหม เคลียร์ไหมนี่เคลียร์ไหม
Yeah.
เรายังไม่เชียร์เรื่องสินค้าเรื่องแผนเรื่องระบบยังไม่ต้องไปเชียร์มันถ้าตราบใดเรายังไม่เคลียร์เนี่ย เพราะอย่าลืมนะสามองค์ประกอบที่ผมบอกตลอดนะทุกรอบไม่ว่าจะคุยตรงไหนในออนไลน์ออฟไลน์หรือที่ไหนก็ช่างเวลาในทีมพวกเรามีสามเรื่องที่คุณต้องเคลียร์มีอะไรข้อที่หนึ่งเคลียร์
แผนการตลาด
ทำไมคนเคยสงสัยว่าอยากให้เคลียร์แผนเคลียร์แผนทำไมเราต้องรู้แผนทำไมต้องเคลียร์แผนด้วย เพราะอะไรรู้ไหมมีใครตอบได้ไหม เพราะอะไรทำไมผมถึงย้ำแล้วย้ำอีกแล้วก็บอกว่าจำเป็นมากเลยที่เราต้องเคลียร์แผนมีใครพอตอบได้ไหมให้ตอบนาทีนึง ใครตอบได้หมดเลยเท่านี้อนุญาตตอบได้หมดทุกคนขอนาทีนึง เคยฟังพี่ใหญ่พูดมาเยอะแล้วทำไมต้องเคลียร์วะไอ้แผนเนี่ยมันเป็นยังไง ใครตอบได้เอาตอบมาไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ใครอยากจะตอบใครก็ได้ก็ตอบได้หมดไม่มีผิดนะเอาตามความคิดแล้วว่าลองเดาเหตุและผลแล้วก็เดาความเป็นไปของเขาว่าเคลียร์แผนสิทำไมต้องเคลียร์แผน ทำไมต้องเข้าใจแผนทำไมต้องรู้แผน ไม่ได้บอกผ่าแผนนะ
เราจะได้จำได้
อะไรนะ
เราจะได้จำได้
เอา
เราบ่อยๆเราก็จำได้
เขาว่าเคลียร์ให้เราจำได้ก็ถูกนะเขาว่าจำได้แต่มันไม่ตรงวัตถุประสงค์อ่ะ
เวลาไปคุยกับลูกค้าจะได้อธิบายให้เขาได้ชัดเจน
เวลาไปคุยลูกค้าอธิบาย มันก็ต่อมาจากจำได้เลยแหละ ทำไมต้องเสียแผนคือจริงๆพวกเราเนี่ย ทำธุรกิจเนี่ยฟังดีๆนะทำธุรกิจเนี่ย คุณเห็นไหมว่าแผนการตลาดเนี่ยมันทำให้พวกเรามารวมกัน โอเคไหมเคลียร์ยังผมกำลังเปิดไปเลยอะไร ถ้าไม่ใช่แผนพวกเรามานั่งคุยกันไหม ถ้าเป็นแค่ลูกค้ามาประชุมไหม
ไม่
พอคุณเป็นคู่ค้าคุณเห็นอะไรในแผนคุณถึงมารวมเพราะคุณอยากสำเร็จตามแผนใช่หรือไม่
ใช่
แล้วทำไมคนทั้งประเทศนี้ไม่ทำตามแผนล่ะ สงสัยไหมผมเลยบอกคุณต้องเคลียร์แผนเนี่ยคุณจะได้ไม่หลงประเด็นคุณจะได้ไม่ออกนอกเลนตรงไหม ถ้าตอบนี้ตรงไหมไม่ต้องอ้อมค้อมเลยวัดถูกไหม ง่ายด้วยกระชับก็ตรงไหมตรงไหมก็ตรงไหม เรามาเพราะแผนใช่หรือไม่
ใช่
บุคคลบอกมาเพราะสินค้าคุณไม่ต้องมาประชุมหรอกถ้ามาเพราะสินค้า จริงไหมเพราะคุณแค่ลูกค้า แต่เราคือคู่ค้า เรากำลังเดินตามแผนเพราะแผนมันให้อะไรกับเรา รายได้ส่วนลดอนาคตอยู่ที่แผนหมดเลยใช่หรือไม่
ใช่
เพราะนั้นบอกว่าอย่าทำให้เสียแผนผมพูดหลายรอบเลยจริงไหม จงทำตามแผนแต่อย่าทำให้เสีย แต่หลายคนทำมาถึงวันนี้คิดว่าทำตามแผนแต่สุดท้ายทำเสียแผนครับ เสียแผนอย่างเช่นเมื่อกี้พี่บรรลุขึ้นมาคุยตรงนี้ เมื่อกี้คุยชัดมาก เริ่มต้นครั้งแรกลงกี่รหัสนะ เห็นไหมคือก็เลยก็บอกไงบาง